อ๋อ ครับ เจอแล้ว เจอแล้ว กินข้าวบ่แล้ว อยู่พ้อเห็ดก่อน
มาเด้อพี่น้อง
มา
เก็บเห็ด เก็บเห็ด
เอามีดไปใส่แล้วบ่หันน่ะ
ว้าว ว้าว มันจะเหยียบเห็ด เอา
โอ้ย <laughs> มา มา มาพี่ นี่ไปกวนป่าเห็ดเขา
มีดพ่อเอามีดมาปะ ไม่ได้เอามีดมาใช่ไหม
แสว อุ้ย
บอกแล้ว หนูสิย่างมาเบิ่งวะ
โอ้โห ยอดเลย จะถ่าย
ป๊าด พ่อใหญ่จอนไปทางผุ่นแล้ว
ใต้ดอกมันจะดำจะขาวนะครับ เห็ดโคน โอ้ ยอดเลยว่ะ
เห็ดปวกนี่ล่ะ นี่แหละ
โอ้ ทีมงานหาเห็ดนี่ แต่งตัวเท่ขนาด
ฉันเห็นดอกบานอันหนึ่ง อู้ ฉันดีใจว่าซั่น
โอ้ย ได้เกือบโลอีกพุ่นนั่นน่ะ
ถือถ้วยเขาพร้อม ถ้าถือมากินน้ำ
ครับ มันดอกดำไหมครับข้างล่าง
ถ้าดอกดำไม่ใช่
ดำไม่ใช่ เบิดแล้ววะเนี่ย มึงผลงานเท่าไหร่
นี่
โอ้โห
บ้านเบิด
เอา มันเบิดบ่ เอา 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 คุณน่ะ เอ้ย
กูเก็บเห็ดปวก
โอ้ย อ้วนนั่น ดอกนึงอ่ะ เหยียบแล้วเนาะ น่าจะไม่ใช่ครับ ดอกมันดำ
ทำไมมันดอกเดียว
ใช่ใช่
ใช่ อีกบ่อ้วน
ต้องเปิดไปอีก มันพันได้กวาด
โอ้ บรรยากาศครับ บรรยากาศ บรรยากาศหาเห็ด เด้อ น้ำมันนี่เป็นยังไง
ใบไม้มันหนา
มีแต่แมงบงคือเด้อ
บักหลาย
เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว
มาเร็วๆ
เจออีกบ่เฒ่า
มา มา
แม่นบ่ แม่นบ่
แม่น มา มา มา
โอ้ย
พ่อดอกไง
อู้ ดอกใหญ่เลยนี่
ว้าย เฒ่า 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 เฒ่า
โอ้ย คักบาดนี้
โอ้ย
เอ้ย
อุ้ย พ่อน
นี่ นี่ดอกนี้ใหญ่แฮง
พ่อน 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 ใหญ่อีหลี เอา คือมีซำนี่
เอาซำนี่ซะก่อน เอาเก็บซะก่อน
พ่อน เอามือเอาแล้วน่ะ
ถ่ายใกล้ๆหน่อยค่ะ
โอ้ย โอ้ย ขี้กังกือตัวใหญ่
แฮง ว่าเตะมันยังเยอะ
ย่านอยู่ติเจ้า
เอาหยัง เอารูปนิ่งบ่อ้วน
บ่ ถ่ายคลิปวิดีโอ
โอเค
ใส่ละพ่อใหญ่จอน
เอา โซ่ โซ่ ครั้งแรกในชีวิต โอ้ย ครั้งหลายครั้งอยู่เว้ย
ครั้งแรกของปี โอ้ ทำไมมันไม่ออกล่ะ ใหญ่มาก
เออ เจาะลึกๆ ดึงขึ้นเลย
เขาคือเว้าแฮงแท้
ด้านห่างก็ดึงเลย
ป่านี่ของเฮาบ่
เออ ช่างเขา
พ่อใหญ่จอนไปใส่แล้วสิ
คือบ่ออกเลย
ช่างเพิ่น ดึงเลย เอ้ย
เอา
โอ้
โอ้โห
นี่พ่อ นี่ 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 สองดอก เอ้า
เอ๊ะ ขอใส่อีก
นี่ นี่ อยู่กอนี่สองดอก
บ่ ใส่ซ้อนแล้ว
ซ้อนจนเบี้ยวเบิดแล้ว
อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
มันไม่ได้ฮากมันนะ หาไปอีก อุ้ย
ออก กำลังออก แสดงว่ากำลังออกหลาย
อุ้ย บ่ได้ถอนเอามา มันลึกแฮง
อุ้ย
อุ้ย ไปใส่สูทดีๆ เด้อ
ยุ่งยุ่ง
ข่อยสิย่างอยู่
เออ อุ้ย ยังหนามตัวนี้
ขายให้แม่ใหญ่เอื้อยดอกแยงๆ สิเนี่ย เท่าถือเนี่ย
เห็นปะ มา มา
รอไปอีก ข่อยว่าถ้ามันออก
รวบรวมเริ่มสิได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ปากมือ
แต่ว่าออกบ่เป็นหมู่ใหญ่คือจั่งเห็ดปวกบ้านเฮาเนาะ
กำลังออกมั้ง
เอาไปย่างไปเฮา เอาไปพี่น้อง นี่ยินเสียงกันมาพ้อเห็ดแล้วทั้งพุ่น ออกอีกแล้ว พ้ออีกแล้ว หลายบ่ หลายบ่
มันบ่เยอะ ห้าหกดอก
โอ้
มันขึ้นแบบเป็นยุ่มๆ อ่ะ มันยังไม่ขึ้นเยอะ
มันสิอยู่ใต้กกไม้ใหญ่เนาะ ส่วนมากเนาะ
เว้ย เหมือนจะเห็นอีกเลย
ใส่ละมองได้ล่ะ บ่ บ่มีบ่นะหมู่นี่ เออ อยู่ไกลต้นไม้ใหญ่